เริ่มจะมีแสงแดดอ่อนๆนะ ความยิ่งใหญ่นะครับอลังการของ สะพานนะครับของประเทศไทยนะครับ ของบ้านเรานะ ครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่บนถนนพระราม2ขาเข้านะครับ จะไปขึ้นทางด่วนตรงด่านดาวคะนองนะครับ รับงานขับแก๊ปนะครับ จากพระราม2 60นะ ไปส่งที่สุขุมวิทนะครับสุขุมวิทซอย71ซอยปรีดีพนมยงค์นะครับ คุยกับลูกค้าบอกว่า ถามเขาว่า จะให้ขึ้นทางด่วนไหมนะครับ ถ้าเขา ยอมให้เราขึ้นทางด่วน แล้วจ่ายค่าทางด่วนให้เราเราก็ขึ้นนะครับ ถ้าเขาไม่อยากได้ของเร็ว ไม่ให้ขึ้นทางด่วนเราก็ไม่ขึ้นนะ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ50 บาทนะเขาให้เก็บบิลไปให้เขาด้วยนะ วันนี้วันศุกร์นะครับ ปกติแล้ววันศุกร์นี่รถจะติดมากเลยนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อย ๆ
ขนาดตั้งแต่เปิดเทอมมานี่รถติดหนักแทบทุกวันนะ ยิ่งสุขุมวิทนี่ไม่อยากจะเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่างานมันพาไป พอไปส่งเสร็จเราก็ต้องหาทางออกมานะครับจากสุขุมวิท ถ้ารับงานในสุขุมวิทแล้วเนี่ยมันจะเด้งตลอดเลยนะเราจะไปไหนไม่ได้นะ นอกจากเราจะปฏิเสธนะครับไม่รับ แล้วงานเนี่ย มันก็เป็นงานวิ่งไม่ไกลนะครับแถวสุขุมวิทมันก็เที่ยวหนึ่งก็100 กว่าบาท แต่ใช้เวลาเยอะนะ ถ้าเรามาวิ่งข้างนอกอย่างนี้ เที่ยวหนึ่งก็200 300นะครับ แต่รถไม่ติดเนี่ยมันดีกว่า รถติดแล้วมันอารมณ์เสียนะ หงุดหงิด นี่เป็นด่านดาวคะนองนะครับ ก็รีวิวให้ดูไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ แต่วันนี้ก็วิ่งผ่านอีกนะครับเดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศให้ดูกันเผื่อ มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเผื่อมันคืบหน้า ก็ค่าทางด่วน50 บาท ในรถนี่ต้องเตรียมเหรียญไว้เยอะๆนะครับ3 4 5โอเค เดี๋ยวต้องเก็บใบเสร็จ ไปด้วยนะครับ ขอใบเสร็จด้วยครับ ก็ไปกันต่อนะครับ ทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับ กลางวันอย่างนี้รถก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ การก่อสร้างนะครับยังมีบางจุดที่เสายังไม่ได้ขึ้นมานะครับ เสายังไม่โผล่ขึ้นมาเลยก็มี ตรงนี้ก็โผล่มาแล้วนะครับ ถือว่าวิ่งได้ดีนะครับยังไม่ติดเท่าไหร่ ยังไม่เห็นมี รถติดเลยนะ จุดใหญ่ๆนะครับนี่ สร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคานแบบขวางใหญ่ๆเนี่ย ยาวไปนู่นเลยถึง ถนนพระราม2กันเลยนะ ก็จะไปทางบางนานะครับ สุขุมวิท 71 นี่เราจะต้องไปลงสุขุมวิท 50 นะ อยู่ใกล้ๆกันนะ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นมาจากถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ถนนสุขสวัสดิ์นี่ก็กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีม่วงอยู่เนี่ยมาตัดกันพอดีเลยเนี่ย เริ่มจะมีแสงแดดอ่อนๆนะ ดูแล้วดูอีกนะครับสำหรับงานก่อสร้างทางยกระดับนะครับ ความยิ่งใหญ่นะครับ อลังการของ สะพานนะครับของประเทศไทยนะครับ ของบ้านเรานะ ความยิ่งใหญ่ความเจริญนะครับ หนึ่งในอาเซียนเขาว่าอย่างนั้นนะครับประเทศไทย สวยงามนะครับท้องฟ้าก็สวยงาม ออกซ้ายก็จะไปแจ้งวัฒนะนะครับพระราม9งามวงวาน ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆนะครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ แต่ยังไม่หนาวนะครับแค่รู้สึกเย็นๆนะ ยังอาบน้ำก๊อกได้สบายอยู่นะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
รถไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้วันศุกร์นะ เป็นวันที่คาดว่ารถจะติดมากนะครับวันศุกร์ สุดสัปดาห์ จริงๆวันนี้กะว่าจะไม่ออกมาวิ่งด้วยซ้ำนะครับ
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ไปไปมาๆก็เลย มาวิ่งนะครับออกมา ก็จะขับศุกร์เสาร์อาทิตย์ต่อไปอีกเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ไปเลยหยุดวันจันทร์ ยาวเลยทีนี้ หยุดเป็นอาทิตย์เลย กับการขับแก๊ปนะครับ รถกระบะนะครับรถกระบะ4ประตูหรือว่ารถกระบะแคป รถกระบะตอนเดียวนะครับก็สามารถสมัครขับได้นะครับแก๊ปไดเวอร์ เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ รถผมก็เป็นรถกระบะ4ประตูนะครับ โตโยต้ารีโว่นะครับตัวสูง พี่น้องถามมานะครับว่ารถรุ่นไหนนะครับ เป็นโตโยต้ารีโว่นะครับยกสูง สีดำนะครับ เกียร์ออโต้นะ <coughs> คือมันไม่ค่อยได้วิ่งนะครับผมทำงานอยู่กับบ้านรถไม่ค่อยได้ใช้เลย ออกมาจะ3 ปีแล้วนะครับเพิ่งจะวิ่งได้ 20,000 กว่าโล ก็เลยเอามาสมัครขับแก๊ปนะครับเวลาว่างๆเคลียร์งานที่บ้านเสร็จแล้วแล้วก็ออกมาขับ ตอนนี้ก็เป็น 30,000 กว่าโลแล้วนะครับขับมานี่เดือนที่2แล้ว ก็รายได้ก็พออยู่ได้นะครับเหลือกลับบ้านวันละ 700-800 900 บางวันก็เป็นพันก็มีนะ หักค่าคอมมิชชั่นหักค่าน้ำมันออกแล้วนะครับ ขับอาทิตย์หนึ่งนี่เราเห็นเงินเลย ครึ่งหมื่นเลยนะครับอาทิตย์ละ 4-5 พัน เงินที่เราได้เหลือๆนะครับหักหมดแล้ว ก็ได้ มีเห็นบรรยากาศ กรุงเทพนะครับจุดไหนที่เราไม่เคยไปเราก็ได้เห็นได้รู้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ